สวัสดีค่ะมื้อนี้พามากินแนวแซ่บๆอีกแล้วค่ะตำซั่วกุ้งเด้งแคบหมูค่ะกุ้งเด้งๆหวานๆแคบหมูกรอบๆค่ะน้ำตำซั่วนัวๆค่ะเราไปลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะอันดับแรกก็เอาน้ำใส่หม้อขึ้นตั้งไฟฉีกใบบักกูดลงเนาะค่ะเราสิลวกกุ้งก่อนกุ้งก็ตัดหัวค่ะแกะเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกค่ะพอน้ำเดือดแล้วก็เอากุ้งลงไปเนาะค่ะลวกกุ้งคือจั่งเคยบอกนี่แหละค่ะนับจากน้ำเดือดก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเด้อค่ะแล้วก็ปิดแก๊สค่ะตักกุ้งขึ้นมาค่ะลวกประมาณนี้กุ้งก็สิกรอบเด้งเด้อค่ะตักขึ้นมาพักไว้ให้เพิ่นเย็นเนาะค่ะจากนั้นก็ไปถึงขั้นตอนการตำค่ะใส่บักพริกลงไปในครกค่ะบักพริกมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะตามมักเลยค่ะตำพริกให้ละเอียดก็ใส่บักเขือเทศค่ะใส่บักเขือเทศลงไปสิหลายๆเนาะค่ะจั่งสิแซ่บๆแล้วก็ตามด้วยบักนาวบักนาวสามหน่วยซาวค่ะมื้อนี้ใส่สองหน่วยค่ะช่วงนี้บักนาวแพงแต่ว่าก็ต้องใส่เนาะเพื่อความส้มความหอมค่ะใส่ลงไปเลยสองหน่วยสองหน่วยอืมแล้วก็ตามด้วยชูรสสองช้อนค่ะน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนค่ะไผบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะน้ำปลาหนึ่งทัพพีค่ะน้ำปลาร้านี่สิใส่ทัพพีครึ่งเด้อค่ะมักนัวก็ใส่หลายค่ะปรุงเอารสตามที่เจ้าของมักกันล่ะค่ะจากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะมื้อนี้ก็สิเป็นรสเปรี้ยวเค็มหวานเด้อค่ะออกนัวๆน้ำปลาร้าเนาะค่ะแซ่บๆได้ครบทุกรสนั่นล่ะค่ะตำคลุกเคล้าแล้วก็ชิมรสชาติเบิ่งเด้อค่ะจากนั้นก็ซอยต้นหอมผักชีฝรั่งลงไปค่ะเพื่อเพิ่มความหอมให้ตำซั่วเฮามื้อนี้ค่ะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะนี่น้ำตำซั่วน้ำปลาร้านัวๆเป็นตาแซ่บบ่ค่ะแล้วก็ใส่เส้นขนมจีนลงไปค่ะคนๆเส้นขนมจีนให้เข้ากับน้ำปลาร้านัวๆเฮาเนาะค่ะก็ตามด้วยกุ้งเด้งค่ะกุ้งเด้งก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะกุ้งเด้งๆเด้อค่ะเข้ากับน้ำปลาร้าน้ำตำซั่วนัวๆตามด้วยแคบหมูกรอบๆชิ้นใหญ่ๆค่ะขั้นตอนนี้ต้องตำแล้วล่ะค่ะเพราะแคบหมูเพิ่นชิ้นใหญ่เนาะตำให้เพิ่นเข้าน้ำเข้าเนื้อกันกลิ่นหอมๆเด้อค่ะอันนี้ก็เทิงพากย์เทิงน้ำลายแตกเด้อขนาดว่ากินไปแล้วเนาะอืมหอมๆนัวๆเลยค่ะเบิ่งแหน่เป็นตาแซ่บบ่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเฮ็ดง่ายๆมีหยังก็ใส่ลงไปผักหยังอยากใส่ก็ใส่ลงไปได้เด้อค่ะก็มาเทใส่จานบัดนี้น้ำลายไหลเด้อค่ะน้ำลายแตกหอมๆค่ะหอมๆนัวๆกุ้งก็เด้งๆกรอบๆเด้อค่ะหวานๆแคบหมูก็กรอบสนั่นคือกันค่ะน้ำปลาร้านัวๆเมนูนี้อีหลาน้อยเพิ่นก็ขอมาเด้อค่ะอีหลาน้อยในช่วงนี้อยากกินแต่แนวส้มๆค่ะแนวส้มๆแนวแซ่บๆนี่กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะแคบหมูก็กรอบๆน้ำปลาร้านัวๆเพิ่นบ่สาใจแคบหมูเนาะค่ะบอกอีแม่ว่าขอแคบหมูอีกถุงหนึ่งจัดไปค่ะแซ่บๆเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มากินตำกุ้งสุกนำกันค่ะ
ค่ะแซ่บๆกับอีหล่าค่ะอีหล่าอยากอีกแล้วตำกุ้งสุกใส่หยังแหน่คะ
ใส่ข้าวปุ้นค่ะ
แล้วก็แคบหมูค่ะตำกุ้งแคบหมูค่ะมาค่ะ
เรียกน้ำย่อย
<chuckles>
มาแซ่บด้วยกันครับ
ใส่มือเลยค่ะ
เฮ้ยแบบที่
อืม
เขาที่เดียวอะไรเด้อ
<chuckles> หือ เด้งบ่กุ้งเด้งบ่
กรอบเด้งมาก
อืม
เอาแคบหมูกันตัวนี้
ลองดูลองดู อืม
อืมหวง
<chuckles> อืม อืม อืมคำใหญ่ <chuckles> เยี่ยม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  จ้ะ อืม
อ่า
อืม
อืม
อืม <chuckles> แซ่บแซ่บแซ่บ <chuckles> โอเคค่ะ น่ากินเนาะกุ้งเด้งๆเนาะ
อืมอืม
เนี่ยเบิ่งดูนะ กุ้งเด้งนะค่ะบอกเลยเด้ออืม
หวาน หวานหวาน
กุ้งเด้งๆหวานๆอ่ะลุงอ่ะ
หวานกุ้งกรอบแคบหมู
อืม
เอาใส่ทั้งตัวเลยทีนี้
ได้ค่ะ อืม สองพ่อลูกแซ่บๆอีหล่าใหญ่บ่อยู่ค่ะไปปาร์ตี้กับเพื่อน
ครับ
อืม
มาเข้ามา
อืม
อืม ฟังเสียงฟังเสียง
<laughs> กรอบๆ
อืม
อืม อืม โอเคค่ะ
อืม
แซ่บ <chuckles>
หวานเลย
อืม
อืม
อืม หางนะลูก <laughs> อืม
ตอนกรอบๆเนี่ยเอา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้โบเบิร์ตคำอืม
แคบหมู
แคบหมูยังกรอบอยู่ได้ครับ
หมูกรอบมากๆ
อืม
อืม <chuckles> อืม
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 แม่
อืมชู
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนโอ้
อืม <laughs> อืม
อืม
โอ้แซ่บกันอยู่สองคนแขนๆจ้า <laughs> โอเคค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะตำกุ้งแคบหมูค่ะ อืม
อืม
โอเคอ่ะเอาน้องตองมา
อ่า
โอเคมาอ่า
มาละ โอเค
อ่ะปิ้งกัน
ปึ้ง
ปิ้ง <laughs> อืม <laughs> อู้
อืม
แซ่บแซ่บอืม <laughs> แซ่บค่ะปิดอืมสีกันนัวนะคะเด้อแบบนัวอืมกุ้งกระเด้งหวานผักหมูกรอบโอ้
อืม
ลงตัวจ้า
ลงตัว
ค่ะสำหรับเมนูมื้อนี้ก็หวังว่าสิมักกันเด้อค่ะ จัดแนวแซ่บๆนัวๆมาฝากค่ะก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันตลอดมาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ